ความคิดเห็นของคนอื่นทั่วไปที่คิดว่า muaychaiya คือเป็นรูปแบบการแสดงอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ คือ muaychaiya เป็นต้น คือนาฏศิลป์น่ะ มันคือการแสดงเพราะเขาเอามาแสดง แต่เขามีการเรียนจริง
อ่าฮะ
มวยมวยเป็นการต่อสู้จริง แต่สามารถเอาแสดงได้ คนที่แสดงได้สวยคือคนที่ฝึกได้ดีแล้วถูกต้องด้วย แล้วถึงจะแสดงได้สวยงามรัดกุม แล้วก็สามารถทำงานแล้วเป็นจริง
ก่อนอื่นฮะปกติจะมีการเคารพกันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
ถือว่าเป็นศิลปะที่ระดับสูงใช่ไหมฮะ
เออเขาเรียกไหว้เป็นการไหว้ครูน้อยซึ่งไม่เต็มชุด
ไหว้ครูน้อย
ก็ใช้วิธีการกระทืบเท้าแล้วก็แล้วตรวจตรวจ กระทืบเท้าเพื่อสะกดข่มนะเป็นการไหว้ครูน้อย
คือเสือเวียนถ้ำ
อ่าเสือเวียนถ้ำนะต่อด้วยขุนค้องที่ถ้ำในตัวเพราะเสือเวียนถ้ำคือหลบแข้งหมุนจับหมุนวนเมื่อกี้นะฮะเห็นไหมหมุนเข้าใต้แล้วก็จับหมุนวนแล้วจะมามาสอกที่ที่ท้องแล้วจับหักหลังนี่ก็คือประสองท่าในท่าเดียวกัน
ครับผม ครับผม
กลกลนี่คือเป็นการแก้การเตะ การเตะเหวี่ยงเตะตัดทั้งหลายเตะสูงเตะจังเอวขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ท่านี้ได้
ครับ
นะครับโดยการใช้หลบ หลบแข้ง นะไม่ต้องมาท่าตรงหลบแข้งไปแล้วแล้วใช้อีกมือตวัดจับแล้วคล้องมาเข้าสู่แท่นขาแล้วศอกลงไปที่ท้องเขาอ่าใช่ครับ
สองที่ท้อง คนที่โดนจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าโดนจุดสำคัญถ้าถอดกระจับจะรู้สึกเป็นไงใช่ไหม
ครับผม
กระจับนี่ตีได้อยู่แล้ว
Oh my god
ถ้าโดนตรงลิ้นปี่ก็น็อกทุกอย่างน็อกหมดเลยแล้วสามารถหักได้อีกตรงนี้นะครับ
ครับครับ โอ้โฮ
<laughs> ก็เป็นท่าตายได้
พูดแล้วพูดแล้วเสียวเลยครับ อ่าน้องพักนะครับ
ครับผม
ศึกษา muaychaiya มานานหรือยังครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ปี สี่หก ครับ ถ้าปัจจุบันก็ แปด ปีแล้วแหละประมาณแปดปีใช่ครับ
แปดปีแล้วนะครับ โอเคแล้วแล้วรู้จัก muaychaiya ได้ยังไงครับ
เจ็ดปีจะแปดปี เอ่อถ้าพูดถึงจริงๆ รู้จัก muaychaiya ได้ ผมรู้จักมวยไทยเวทีก่อน
ครับ
ตอนเด็กๆผมถูกรังแกครับ ผมก็ไปเรียนมวยไทยเวทีเสร็จแล้ว พอเรียนสักพักหนึ่งเราไปฝึกอยู่ค่ายมวยต่างจังหวัด แล้ว ที่นู่นเขาเหมือนกับเด็กเขาแข็งแรงกว่าเราอ่ะ คือเขาวิ่งเล่น ว่ายน้ำทำนาอะไรเงี้ยครับส่วนเราก็นั่งอยู่บ้านทำ คอมทำอะไรเงี้ยพอไปเล่นแล้วเอ้ยรู้สึกว่า เอาแรงชนแรงสู้เขาไม่ไหว เราก็เลยเออเลิกฝึกไปเลิกฝึกไปแล้วตอนหลังพอดีมาเจอหนังเรื่ององค์บากครับครับของคุณจาพนมก็
เอาพี่จานะฮะอาจารย์จาพนม
ใช่ครับใช่แล้วก็คราวนี้เห็นแบบเออเฮ้ยเขาแสดงมวยไทยโบราณที่แบบมันสวยงามมันมีการโดดแต่จริงๆเรายังไม่รู้หรอกว่าอันนั้นมันคือสไตล์แบบผสมยิมแต่ว่าเรารู้ว่าเออมันมันสวยงามมันเป็นมวยไทยที่สวยงามก็เลยพยายามตามหา พอดีช่วงนั้นเจอ รายการ martial art ครับรายการ martial art รายการหนึ่งก็เฮ้ยเห็นครูแปรงแต่ว่าตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็น muaychaiya เพราะว่าเห็นการจับล็อกจับหักการทุ่มการอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ
ก็เลย โอเคเฮ้ยสนนะสนใจพอดีไปตามหาอยู่ในเว็บบอร์ดพันทิปก็เจอว่าเออครูแปรงเปิดสอน muaychaiya อยู่ก็เลยไปหาครูแปรงครับ
ครับ
ครับผม
ก็เริ่มแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
น้องอาร์ตล่ะครับ
เอ่อผมถ้าเกิดว่าที่ประทับใจเกี่ยวกับ muaychaiya เนี่ยก็คงเป็นรายการที่นี่หมอชิตของคุณดูสัญญานะฮะ
ครับ
ก็คือเชิญครูแปรงไปออกรายการแล้วผมก็มีโอกาสได้ดูพอดี ได้ดูตอนนั้นก็จะมีน้องตัวเล็กๆเนี่ยมาปัดก็คือคนตัวใหญ่ๆเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
เราก็เลยรู้สึกประทับใจตรงนั้นว่าเอ๊ะนี่ขนาดเด็กนะมันยังรู้จักการป้องกันตัวแบบทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
เออก็เลยพยายามเสาะหาทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็ไปเจอครูแปรงนี่แหละฮะก็เลยหาเวลาว่างมาเรียนพอเรียนไปเรียนมาก็ ชอบ ชอบวิถีแล้วก็ปรัชญาของ muaychaiya หลายๆอย่าง
ครับผมเริ่มเริ่มเรียนตอนปีไหนนะครับ
ปีห้าสอง
ห้าสองก็คือประมาณสองปีที่แล้ว
ใช่ต้นปี
กฎระเบียบหน่อยนะฮะ
ครับผม
นะครับเมื่อกี้ผมอ่านคร่าวๆแล้วว่าครูแปรงมีกฎเฉพาะของครูแปรงเลยใช่ไหมหนึ่ง
ครับ ครับ คือเราต้องดูต้องให้คนที่บอกเมื่อกี้ว่าคนเลวคนไม่ดีก็เรียนกับเราได้เมื่อเขาสามารถปฏิบัติตามกฎที่เราตั้งไว้ได้ครับ เพราะฉะนั้นกฎเราก็คือเป็นสัจจะ เป็นคำสาบาน ว่า อยู่กับเราเนี่ยคุณสามารถปฏิบัติได้ให้ท่องทุกวันเลยทุกวันก็คือเป็นการ บ่มเพาะไปเรื่อยๆให้เขาจำว่าผิดตรงไหนจะได้แก้ไขถ้าผิดเกินไปเราเตือนแล้วไม่ฟังก็ต้องเอาออก ก็คือว่าข้อหนึ่งเป็นก็ เราเน้นที่รักข้าจะรักภักดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ข้อสองคือจะรักพระเจ้าแผ่นดินรักกษัตริย์เรา ข้อสามก็คือเราก็จะเป็นคนดีทั้งกายวาจาจิตใจและอ่อนน้อมถ่อมตน ข้อสี่ข้าจะบำรุงร่างกายให้สะอาดแข็งแรง และดำรงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ถ้าผิดกฎเราต้องมา พิจารณาว่าคุณผิดกฎ เพราะอะไรเหตุผลเพราะคุณถูกบังคับหรือคุณทำเพราะถูกตั้งใจจะทำ
ครับผม
แล้วก็ภาคทันหรือว่าขอประชุมกันแล้วก็ต้องบอกว่าคุณผิดอย่างนี้นะคุณรับไหม คุณแก้ได้ไหมถ้าคุณแก้ไม่ได้ให้ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ยังทำอยู่เหมือนเดิมผมถือว่าคุณอ่ะเราไม่สามารถจะเอาเข้าสังคมเราได้ พื้นฐานให้ยาจริงส่วนมากถ้าบางคนถามเยอะ เออเรียนให้ยาผมต้องเรียนอะไรมั้งครับ เออบอกคุณมาดีฝ่าคุณจะรู้เรียนยังไงเพราะว่าเราบอกไปคุณก็ไม่รู้จักเพราะมันชื่อเฉพาะ
ครับ
อ่ะบอกปั้นหมัดสิคุณจะปั้นยังไงอ่ะใช่ไหม
อ่าฮะ
ยืนอย่างนี้ยืนยังไงยืนแยกขาปีไม่รู้หรอกครับต้องดูก็คือเรียกมันมีท่าเฉพาะมีปั้นหมัดพันแขนพันหมัดพันหมัดยกเข่าท่าครูอย่างเงี้ยนะก็คือเดินย่างก้าวสามขุม อ่าพลิกเหลี่ยมพันหมัดพลิกเหลี่ยมเป็นขั้นตอนเป็นระบบเลย
คือคือสาสามารถทำได้หมดเลยคือต้องมาเรียน
ออกอาวุธ ใช่ครับ คือต้องทำตามนั้นเป็นระบบเลย
สามารถเรียนเรียนพันด้วยใช่ไหมฮะพันแบบเนี้ยพันแบบนี้เนาะ
อ่าพันมันอันเขาเรียกอันนี้คาดเชือก
คาดเชือกอ๋อ
พันหมัดคือท่านี้อันนี้พันอันนี้พันแขนนี่พันหมัดอะไรเงี้ยเป็นชื่อท่าไง
โอเคครับ ครับผม
ไอ้ท่านทีหลังเลยไม่สอนเลย
นะฮะ
สอนต่อเมื่อคุณขึ้นต่อย
อ๋อโอเคครับแต่แรกผมนึกว่าขั้นตอนแรกคือต้องมารู้สึกพันเชือกให้เป็นก่อน
มันเป็น ไม่ไม่ต้องเลยยังไม่ต้อง
ครับผม
เว้นแต่นั่นคือเขาเจตนาโบราณคือเขาเขาเชื่อเชื่อมั่นว่า วิชามาก่อนสิ่งประกอบอื่น
ครับ
ต้องเรียนวิชาได้ก่อนไอ้สิ่งประกอบแบบนี้เป็นแค่แต่งตัวหลอกกันนะถ้าทุกวันให้อย่างนี้ปั๊บเรียนสองเดือนก็ไปเปิดสำนักแล้วบอกฉันพันเป็นฉันแต่งตัวเป็นฉันเป็นมวยละ
ครับ
เหมือนกันเป็นมันคือคือหลอกอะเราด้วยเครื่องแบบอะไม่ใช่ ต้องเป็นจริงๆจากข้างในออกมา
ต้องสำเร็จก่อนถึงได้เครื่องแบบ
ต้องสำเร็จก่อนถึงได้เครื่องแบบของเราอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ นี่ได้ข่าวว่าน้องเป็นแชมป์อีกด้วยใช่ไหมแชมป์อะไรฮะ
ใช่ครับใช่ก็แชมป์นักสู้ครับเป็นรายการ เอ็ม เอ็ม เอ คือแบบเป็นรายการที่แบบเอาศิลปะการต่อสู้อะไรก็ได้มาต่อสู้กันในกติกาเดียวกันคือมวยปล้ำยูโดคาราเต้เทควันโดมวยไทยอะไรก็มาต่อยกันได้หมดในกติกาที่เอ่อห้ามน้อยคือ
ครับ อือฮึ ครับ
ยืนสู้ก็ได้นอนสู้ก็ได้หักล็อกก็ได้อะไรเงี้ยฮะก็ไปได้แชมป์มาเมื่อปี
ครับ
สองพันเก้า ครับรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโล
ที่เวทีไหนครับเวทีไหนครับ
เอ่อเอ่อเวทีนักสู้ครับเอ่ออยู่ที่ตอนนั้นแข่งกันที่อัศวินดำรามอินทราครับผม
อ๋อครับผม
นี่ ครับผม
และได้ข่าวว่ากำลังจะมีอีกไฟต์หนึ่งใช่ไหมเร็วๆนี้
อ๋อใช่ครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปต่อยอาชีพในรายการแดครับผมแดแชมเปี้ยนชิพวันที่
ครับผม
เจ็ด มกราคมครับเดือนหน้าเป็นรายการในอาชีพเลยก็คือจริงตอนแรกไม่ได้กะว่าจะมาต่อยหรือว่าจะมาแข่งอะไรมากมายครับแต่ว่าพอดีก็พอมีโอกาสมาแล้วแล้วก็คือคนอื่นๆเขาจะมองว่าเออ
อืม ครับ
muaychaiya เนี่ยต่อยจริงได้ไหมสู้จริงได้หรือเปล่าเพราะเห็นแต่แสดงโชว์อย่างเดียวแล้วก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือแบบเขา
ครับ
มันห้ามมา แปดสิบ กว่าปีแล้วครับที่จะไปต่อยอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคอยากลองดูว่าทำได้ไหมใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าไปดูที่
ครับ
ขับเลยก็ได้ครับอิสมาเนียขับ สุขุมวิทซอยสิบสองแล้วก็
สุขุมวิทซอยสิบสอง
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปดูที่ขับก็สามารถดูทาง เพย์เพอร์วิวได้ทางเว็บไซต์ ด l i v ดอท ที วี ดอท คอม
อ๋อ
ดอท ที วี เฉยๆครับ
ต่อทีวีนะกี่โมงครับประมาณสักกี่โมง
ครับผม เอ่อเริ่มเริ่มต่อยประมาณสี่โมงเย็นครับผม
สี่โมงเย็นนะครับ
ใช่
ซึ่งเราก็หลงไหลในวิชาตรงนี้อยู่เป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วยิ่ง ยิ่งมาประสบด้วยตัวเองเนี่ย เราก็ไม่อยากให้วิชาตรงนี้เนี่ย มันหายไป
มันหายไปใช่ครับ
เหมือนที่ครูแปงบอก
ใช่ใช่
วิชาเรียนไม่จบอย่าให้วิชาตายไปกับครูนะ
ใช่
ผมก็เลยออกมาในแนว เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อที่จะถ่ายทอดให้คนอื่น
ครับ
ใช่ใช่
ผมก็เลยลาออกจากงานที่ผมทำเนี่ย
ลาออกเลยนะครับ
มาช่วยครูแปงเต็มตัว
คือ คือเป็นอาชีพเลยว่างั้นเถอะครับ
เป็น
ใช่ครับ
ตอนเนี้ย
อาชีพฮะก็คือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ย้ายมาทำอาชีพ ไว้ถ่ายทอด
เก็บไว้ให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็ถ่ายให้เยาวชนรุ่นหลังต่อไป หรือว่าคนที่สนใจเนี่ย
ครับ
เราจะออกในแนวนี้ ส่วนเขาก็ออกแนวไว้ใช้จริงต่อสู้ให้คนได้เห็น
ผมไม่ค่อยเน้นสอนครับไม่ค่อยเน้นสอนผมสอนไม่เก่ง
หน้าขดตัว
ครับผม
เมื่อเราก็แก้เรายืนก็ไปเหยียบตรงขาคู่ต่อสู้ตอนก้าวมาต่อยเราเนี่ยพลังจะแพ้เทคนิคมวยไชยาถูกขนานนามว่าเป็นมวยที่ป้องกันรัดตัวรัดกุมที่สุดบางมุมก็ใช้ท่านี้แหละพอปั๊บผมจะขึ้นท่านี้ปุ๊บลงล็อกนั่งพับเพียบเหมือนเดิม
ฝึกแล้วจะต้องเป็นเกเรไหมเป็นนักมวยเนี่ยมันต้องแบบไปหาเรื่องตีรันฟันแทงกับคนอื่นไหม